จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนที่อยู่ตำแหน่งใกล้ๆบ้านเรา ตำแหน่งของตำบลอำเภอจังหวัดที่อยู่ในประเทศไทย ให้กลายเป็นตำแหน่งของ GPS หรือสามารถบอกค่าเป็น latitude longitude ได้ สามารถทำได้อย่างไรนะครับ เราสามารถโยนค่าเหล่านั้นเนี่ยไปเก็บไว้ในตัว Google Sheet เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์มีเทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแปลงนะครับที่อยู่ของเราเนี่ยให้กลายเป็นตำแหน่ง GPS นะครับก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเปิดตัว Google Chrome นะครับ แล้วทำการล็อกอินเป็น Gmail Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ที่ address bar นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า sheet sheet มี s new นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว Google Sheet ก็จะทำการ Spreadsheet ใหม่ให้กับเรานะครับ จากนั้นครับให้เราเพิ่มในส่วนของส่วนเสริมนะครับ เพราะว่าด้วยความสามารถของตัว Google Sheet เนี่ย มันจะไม่สามารถแปลงอย่างที่อาจารย์ว่าได้นะครับนะ เดี๋ยวเราลองมาดาวน์โหลดส่วนเสริมกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับส่วนเสริมที่เราจะแนะนำนะครับ ชื่อว่า Easy GeoCode นะครับ ชื่อตัว extension ตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับตัว Google Sheet นะครับเจอไอคอนแบบนี้นะ สีเขียวๆ แล้วก็มีการปักหมุดนะครับ Easy GeoCode นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ติดตั้งไหมแน่นอนครับ ติดตั้งครับ ตัว extension นี้ใช้งานได้ฟรีนะครับ เราก็ต่อไปได้เลยนะครับ เขาจะขอสิทธิ์นะครับเข้ามาใช้งานตัว Account ของเรานะครับ เกี่ยวกับสิทธิ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Google Sheet นะครับ เราก็ต้องอนุญาตนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อนุญาตเนี่ย เราจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาใช้งานตัว extension นี้ร่วมกับตัว Google Sheet ได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ การติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับ กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ปิด Windows นี้ลงได้เลยครับโอเคครับ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็มาดูว่าไอ้ส่วนเสริมตรงนี้ใช้งานอย่างไรนะครับ ให้เรามาที่ตัวส่วนเสริมนะครับ แล้วก็ geocode Easy GeoCode นะครับกดเลือก Open ครับสักพักหนึ่งจะมีตัว Windows ของตัว Easy GeoCode โผล่ขึ้นมานะครับ วิธีการง่ายๆครับเขาบอกว่าให้เราคลิกที่ปุ่ม Setup ก็คือปุ่มนี้นะ ในขั้นตอนที่ 1 นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ เราจะใส่ address ที่เราต้องการเนี่ยในตำแหน่งคอลัมน์ A นะครับ มีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จนะฮะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเราจะคลิกที่ปุ่ม geocode ก็คือปุ่มนี้นะครับ ง่ายมากเลยครับ เรามาเริ่มที่ ขั้นตอนแรกครับกด Setup รอสักครู่นะครับ เมื่อรอสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็จะมีการใส่ตัวเหมือนเป็นตัว header ให้เรานะครับนะแล้วเขาจะบอกค่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมาให้หมดเลยนะครับผมขออนุญาตขยายใหญ่นิดนึงนะครับ เราจะได้ พิมพ์ได้ง่ายขึ้นผมเริ่มเอาจาก ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับสมมติว่าเราจะมองเป็นจังหวัดนะครับแบบนี้ นะครับ อย่างนี้ได้ไหมนะครับบอกเป็นจังหวัดแล้วไปให้เขาไปหาพิกัดออกมาให้ นะครับหรือว่าอาจเป็นอำเภอเมืองเว้นวรรคพิษณุโลกนะครับนะแบบนี้นะครับหรือผมอาจจะเป็นหมู่บ้าน ชินราบ พิษณุโลก นะครับ เอาอีกสักที่หนึ่งนะครับมหาวิทยาลัย ราชภัฏ พิบูลสงครามเว้นวรรคพิษณุโลก เอาลองเอาอีกสักอันหนึ่งนะครับผมจะลองดูว่า เขาจะหาถูกไหมนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะครับอำเภอเมือง ขอไปทางชลบุรีบ้าง แบบนี้ครับเรียบร้อยนะครับนี่คือสถานที่ทั้ง6ที่นะครับที่เราต้องการให้เขาหาตำแหน่ง GPS นะครับให้เรานะครับ พิษณุโลกสุโขทัยอำเภอเมืองพิษณุโลกหมู่บ้านชินราชพิษณุโลกนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับสัก 6-7 ที่นะครับเมื่อเราใส่ตำแหน่งที่เราต้องการค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูนะระบบนี้จะทำงานได้ถูกต้องไหมเพียงแค่เรากดตัว geocode นะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับเขาก็จะบอก นะครับสถานะของทุกๆ geocode นะครับโอเคหมดเลยแล้วก็เขาก็สามารถบอก format นะครับที่เป็น ภาษาอังกฤษให้เราด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับแล้วแต่ว่าจะไปเจอข้อความอะไรที่อยู่ในตัว Google Map นะครับ และสิ่งที่เราอยากได้อยู่ตรงนี้ครับเจ๋งมากเลยนะครับเขาสามารถบอกพิกัดเป็นค่า latitude และ longitude ให้เรานะครับ บอกเป็นแบบไหนอันนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายนะครับนะก็ถือว่าน่าจะเป็นความใกล้เคียงนะครับ approximate นะคือเป็นการคาดเดาใกล้เคียงนะครับนะแล้วก็บอกชัดเจนครับว่า อยู่ในอำเภอ city อะไรนะครับ postcode เป็นอะไรแล้วก็อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ region นะครับอยู่ใน อะไรที่เขาค้นเจอนะครับในคอลัมน์ region นะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบสักอันหนึ่งนะครับสมมุติว่า จะเอาของมหาลัยแล้วกันนะครับ ขอลากคุม2เซลล์นี้นะครับคลิกขวา คัดลอก เราไปเปิดนะครับ เปิดใน Google Map นะครับ map.google.com นะครับ เราจะลองเอาพิกัดเมื่อสักครู่นะครับมาวาง แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ตรงนะครับ อันนี้คือพิกัดของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ค้นเจอเมื่อสักครู่นะครับ มาที่มหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามถูกต้องนะครับ เดี๋ยวไปดูสักที่หนึ่งครับ เขาสามารถรู้ไหมว่าหมู่บ้านชินราชพิษณุโลกอยู่ที่ไหนนะครับ เรา เอาใหม่ เราคัดลอกใหม่นะครับ เอาตัวนี้ดูซิ ลากคุมนะครับ แล้วก็คัดลอกกลับมาที่ Google Map นะครับ ลบของเก่าแล้วก็วางของใหม่ลงไปนะครับ ถูกต้องนะครับ พื้นที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มีการปักหมุดไว้ที่หน้าหมู่บ้านเลยนะครับ หมู่บ้านชินราชที่พิษณุโลกนะครับ อาจารย์เชื่อว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ ต้องทำงานเกี่ยวกับแผนที่ แล้วเราไม่รู้ค่าพิกัดนะครับ แต่บางทีเราเจอโจทย์ว่าจะต้องไปหาพิกัดละติจูดลองจิจูดเนี่ยมาใส่โดยเรามีข้อมูลแค่ อย่างเช่นบ้านเลขที่หรือพวกจุดพิกัดใกล้ๆพวกนี้ครับ จะเป็นประโยชน์มากเลย แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ Easy GeoCode เนี่ยก็ไปหาพิกัดออกมาให้เรานะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้จะเกิดประโยชน์มากๆสำหรับหลายๆท่านและหลายๆงานด้วยนะครับ ที่ต้องการดึงค่า latitude และ longitude ออกมา ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์นี้ไม่มี extension นี้นะครับ เราจะต้องไปเปิด Google Map แล้วก็หาทีละอันหาทีละอันแล้วก็มาแปะใส่ตรงนี้นะครับนะ โอเคครับวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไป สวัสดีครับ